สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม วันนี้ก็พามาชมรถคันใหม่ครับผมของ เสี่ยนึกครับผมทีมงานพรพระอรหันต์ คันเก่าฮิตาชิสองร้อยนะครับขายไปเรียบร้อยนะฮะ เสี่ยนึกบอกว่า คันเก่าเนี่ยฮะจะลำบากในการขนย้ายนะครับ ก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบพอฮะ เอส เค โกเบ Mark ทู นะฮะ แม่กำลังน่ารักเลย ผมว่าขนาดนี้กำลังพอดี เราย้ายง่ายนะครับ เวลาย้าย ก็จะเดินทางสะดวกนะครับรถใหญ่นี่จะเดินทางลำบากนะฮะ เสี่ยนึกจะทำทางขึ้นให้ครับ เคลียร์เส้นทางเปิดเส้นทางใหม่ฮะ เมื่อกี้ฝนตก หนักพอสมควรนะครับรถติดไปแล้วนะฮะสายเหลือง รอคิวนะฮะและก็อีกหลายคันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับร่องรอยฝนตกนะฮะหนักไม่หนักดูนะฮะ ดินเพิ่งขุดเมื่อกี้นี่ น้ำมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ผมว่ามีสิทธิ์ติดนะมัน <laughs> เดี๋ยวมีคลิปรถติดแน่นอนเลยเนี่ย โอ้คันนี้กำลังน่ารักเลยห้าสิบกว่านะเสี่ยนึก ไปซื้อมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวสักครู่จะไปสัมภาษณ์นะฮะตอนนี้ ดูการทำงานของ โกเบนะครับผม เอส เค หนึ่งสองศูนย์ครับผม แต่ว่า สบายเลย โอ้เครื่องยังนิ่มเลย มีแอร์ด้วยหรือเปล่าเนาะเนี่ยเนาะ แอร์ยังใช้งานได้หรือเปล่า <laughs> อ่าเสี่ยนึกก็เปิดเส้นทางให้ก่อนนะครับแล้วก็จะให้รถดำอ่าลงมารับดิน ข้างล่างหรือเปล่า อันนี้เท่าแก่ขับเองนะฮะ เงินเหลือๆครับ อ่านี่ครับในส่วนของเทรลเลอร์ครับผมร็อกกี้แม่สวยงามเลยเทรลเลอร์สิบล้อครับ เปิดทางแบบนี้รถจะขึ้นไหวไหมเนี่ยเสียนึกนี่ <laughs> เออปะพลีบอกหยับ เนี่ยครับนี่ครับมีทำอ่ะ ลองดูความยาว ความยาวของแขนว่ายาวแค่ไหน อ๋อ เอาดินแข็งมาโปะให้ครับ อ๋อสนามเดอ อ๋อดินแข็งอยู่ด้านล่างนะครับ ว่าเมื่อกี้ฝนตกนะฮะข้างบนดินจะเปียกครับ เอาดินแข็งมาปูทางให้ครับ อ่ะ ตักเล็กกว่าสองร้อยนะครับแต่ก็ทำงานได้ทะมัดทะแมง เนี่ยครับ ไวนะฮะเห็นไหนอย่างนี้ เจาะครับเจาะ <laughs> ประสบการณ์โชคโชนนะครับกับเสี่ยนึกกับการ ขับแมคโครเนี่ย หลายปี สิบยี่สิบปีฮะ เนี่ยครับการทำงานของโกเบครับผม ผมยังอยากได้สักคันนะ <laughs> ยังไม่มีทุนนะ นี่อยากได้เท่านี้แหละ สวยเลย ทำงานสบายฮะ อืม ช่วงล่างดีมากครับคันนี้ดูแบบ โซ่นี่ไม่มีหลุดสักอันนะฮะ แข็งแกร่งทนทาน เนี่ยครับเอาดินแข็งมาโรยหน้าครับผม ครับ เพราะว่าดินด้านบนเนี่ยฮะเจอฝนตกเมื่อกี้นะครับก็จะเปียกนะฮะ อันนี้ก็ ทำทางก่อนนะครับไม่งั้นรถก็จะขึ้นไม่ไหว อ่ะ ว่ากันไปครับพี่น้อง เจ้าของที่นี่จะให้ขุดเป็นอะไรนี่สระน้ำหรือเปล่านะฮะตรงนี้จะเป็นป่ายางครับ ว่าสวนยางใหญ่มากนะครับพี่น้องมีทั้งป่ายางแล้วก็ป่าอ้อยนะแม่เจ้าของสวนนี่ก็มีพื้นที่ ใหญ่พอสมควรนะครับ อ่ะ เอาขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมภารกิจการทำทางการทำงานของโกเบ เอส เค ศูนย์ สี่ ห้า แม่ ใช้ได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับผม สวัสดีครับ